สวัสดีทุกท่านที่รับชมทาง YouTube นะครับผม ก็พบกันอีกครั้งทางช่อง Axis Creator นะครับ สวัสดีนะครับทุกท่าน ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการต่อสายนะครับ ก็มีคอมเมนต์มาหลายๆท่านนะครับ ว่าไอ้วงจรรีโมทพวกนี้นะครับ เราสามารถเอาไปใช้งานเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟในบ้านเนี่ย ถ้ารีโมทปัญหาเนี่ย นะครับผมก็ เราจะทำยังไงนะครับ ต่อตรง กับสวิตช์เปิดปิดได้ไหมนะครับผมก็คลิปนี้ก็เลย มีคำตอบให้ทุกท่านนะครับ ก็ก่อนที่จะชมวิธีการอธิบายก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปหน่อยนะครับ ก็รีโมทนะครับ RF นะครับผมพวกนี้ที่เราเรียกกันทั่วไปนะครับ อันนี้ของผมมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นระบบ 4 Channel นะครับ ก็คือ A B C D นะครับผมช่วงนี้จะทำงานอิสระนะครับ 4 1 2 3 4 นะครับ การทำงานของเขาคือจะทำงานอิสระของเขา on off คือเปิดปิด ระบบพร้อมกันทั้งหมดนะครับ สายที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ก็จะมีสายทั้งหมด 4 เส้นนะครับ นะอันนี้สาย4เส้นนี่คือสาย output นะครับ ส่วนสายสีแดงก็คือ สาย ลายนะครับ ก็คือสายไฟนั่นเอง นะครับผม ส่วนสายดำก็คือนิวตรอนนะครับ สายลบนะครับ หลักการต่อทั่วไปนะที่ผมเคยอธิบายไปก็คือ อย่าลืมนะครับว่าวงจรพวกนี้ต้องมีไฟเลี้ยงนะครับผมสองสายนี้จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ เป็นไฟเลี้ยงก็คือไฟจากไฟบ้านของเรานะครับผมไฟบ้านก็คือไฟ AC นะครับ ต่อ ตรงเข้าไปในลักษณะเช่นนี้นะครับ นะ ผมจะ รอให้เห็นคร่าวๆก่อนนะครับ หน้าตา ในลักษณะเช่นนี้นะครับ อันนี้คือไฟบ้านนะครับ ไฟบ้าน นี่ปลั๊ก ครับ ต่อไฟบ้านเพื่อเลี้ยงวงจรก่อน นะครับ ส่วนสายที่เราจะนำออกไปใช้งานก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 สายนะครับผม ถ้าเป็นช่อง A ก็จะเป็นสายสีเหลืองนะครับ ที่เขาเรียงมาให้เลยนะครับ ตามคู่มือที่เขาบอกมานะครับ ด้านข้าง หลักในการต่อทั่วไปนะครับ ก็คืออันนี้เป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ นะ อย่างผมต่ออย่างนี้นะครับ ก็คือช่องหนึ่งนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งนะอันนี้หลุดนะ ต่อคร่าวๆก่อน โอเค ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับ จะต่อเข้าในลักษณะเช่นนี้ นะครับ หรือจะต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับแต่เขาทำแยกมาเนี่ยเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับแต่ด้านในเนี่ยเขาจะบัดกรีมาติดกันนะไอ้สองสายเนี่ย นะครับไม่ต้องตกใจนะครับด้านในแกะออกมาแล้วนะด้านในเขาจะบัดกรีติดกัน แต่การแยกออกมาเนี่ยเพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับการอธิบายนะอย่างนี้นะลักษณะแบบนี้นะครับ ผมอันนี้คือช่อง1นะครับส่วนช่อง2ก็คือสายสีขาว นะครับดูจะสับสนนิดนึงนะครับสายจะพันไปหน่อย แบบนี้นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับผมเราก็ต่อเข้าไปที่สายดำนะครับ ในลักษณะเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับ ก็การต่อตัวรับรีโมทนะครับเข้ากับหลอดไฟนะครับผมก็ที่ผมได้อธิบายไปนะครับก็ต่อในลักษณะเช่นนี้เลยนะครับก็คือ สาย1สาย2สาย3สาย4ที่ผมอธิบายไปก็คือเราต่อเข้ากับด้านนี้ของหลอดนีออนนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมเราก็ต่อเข้าไปที่สายของ สายนิวตรอนนะครับ ต่อรวมกันแบบนี้เลยนะครับ การทำงานของเขาก็คือแยกอิสระนะครับก็คือ A B C D กดอีกเที่ยวหนึ่งก็จะดับนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หรือจะกดครั้งเดียว นะครับ on off อันนี้เขาจะแยกทำงานอิสระนะครับ ก็จะมีท่านสมาชิกบางท่านนะครับจะเอาไปใช้งาน เปิดปิดนะครับ ที่สวิตช์ไฟที่เราติดตั้งไว้ในบ้านเนี่ยสามารถต่อได้ไหมได้ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ก็ส่วนนี้ก็เป็นวงจรพื้นฐานทั่วไปนะครับที่เราใช้งานกันอยู่ในบ้านเราก็คือหลอดไฟกับสวิตช์นะครับในการต่อใช้งานนะครับด้าน นี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ สาย ลายสายนิวตรอนนะครับ ผม สายลายก็เข้ามาที่สวิตช์นะครับ ออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับผมในลักษณะเช่นนี้ส่วนสายนิวตรอนก็ต่อตรงเข้ามานะครับในการใช้งานในบ้านเราก็หลักการเข้าเปิดแบบนี้ครับ เปิดปิดนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นนะครับ เราสับลายวัดไฟดูปุ๊บ ด้านนี้เห็นไหมครับ ด้านนี้จะมีไฟก็คือ สาย ลายนะครับผมนะหลักการที่เราจะเอารีโมทนะครับ ตัวนี้ มาต่อใช้งานนะครับผม ขออนุญาตถอดปลั๊กก่อนนะครับ ขยับเข้ามานะครับ เราก็นำสายนะครับผมเห็นไหมครับ ที่ผมอธิบายไปตอนแรกก็คือสายแดงและสายดำนะครับ เราเอาสายแดงนะครับ ผม มาต่อเข้าที่สวิตช์ไม่ใช่ขอโทษครับมาต่อเข้าที่ตรงเต้าตรงนี้เลยนะครับ ในลักษณะเช่นนี้นะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับสายดำเราก็ต่อเข้าตรงสาย นิวตรอนนะครับด้านนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ สายนิวตรอนนะครับเราต่อเข้าไปแล้วนะครับผมสายนิวตรอน นี้สายลายนะครับ ออกมาลักษณะเช่นนี้นะครับ ส่วนตัวรีโมทอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้าน output ของแต่ละ channel นะครับก็คืออันนี้ช่อง1นะครับช่อง2ช่อง3ช่อง4อันนี้ผมพับไปนะครับเดี๋ยวสายมันจะเกะกะผมจะใช้แค่เฉพาะช่อง1นะครับการต่อใช้งานก็คือเราเห็นสวิตช์นี่ไหมครับ ด้านนี้ นะครับ จะเป็นสวิตช์เปิดนะครับผมเปิดปิดนะครับต่อเข้ามาที่วงจรนะครับ แต่ตอนที่เราจะเอารีโมทไปต่อใช้งานนะครับเราก็ต้องต่อด้าน นี้นะครับผม ตรงข้ามของสวิตช์ที่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงหลอดไฟนะครับเราต่อเข้าไป นะครับลักษณะเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวทำการต่อกันครับ โอเค นะครับหลังจากต่อแล้วนะครับเหตุผลนะครับเหตุผลที่ทำไมถึงต่อแบบนี้อันดับแรก เราสามารถสั่งงานด้วยรีโมทได้นะครับรีโมทนะครับ สั่งงานได้นะครับเปิดปิด เราลืมรีโมทนะครับ ก็สามารถ เปิดปิดได้ตรงสวิตช์นะครับผม เห็นไหมครับ การต่อนะครับผม เห็นไหมครับ ส่วนอีก3ช่องนะครับเราก็ต่อไปที่แผงสวิตช์ที่เราต้องการต่อในลักษณะเส้นนี้นะครับแต่อย่าลืมทุกครั้ง วัดไฟด้วยนะครับ ทำงานเกี่ยวกับไฟระวังนะครับข้อควรระวังสำคัญมากนะครับผม อันนี้เราก็สามารถเปิดปิดได้นะครับที่ตัวรีโมท นะครับ ผม ปิดนะครับ นะครับผม นะครับ โอเคนะครับทุกท่านขอขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ